ของขวัญมาแล้วนะคะ
อ๋อถ่าย
ของขวัญสีม่วงนั่น นาวาให้
ยายก็ตามเก็บแล้วนะแล้วก็ตาม
เร็วๆไม่สวย
มีของด้วย มีของอีก
เออเออเออ
โอเค
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ
เออ
นี่ค่ะ ของขวัญเต็มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ป้าไปไหนป้าไปไหน
เจ็ด อันค่ะ
อ๋อนะ
เดี๋ยวเรา
ไม่มีเวลาไป
แล้วจะแบบว่าไม่มีเวลาไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ขอถ่ายเพลง เป็นช็อต
ของป้าอยู่ไหนเดี๋ยวของป้ามา
เดี๋ยวเราจะถ่ายแกะของขวัญ EP ที่ 3แล้วก็รวมเป่าเค้กด้วยค่ะ ไม่ต้องรวมเป่าเค้กขอเป็น EP 4ไปเลยเนาะ
น่ารักเชียว
เพลงอย่าเดินค่ะ
เอาตุ๊กตาให้พ่อบอกของกินดีกว่าดูจากแก้
หูมีหลายอันเลยค่ะ
จ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า